ของการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการการเลี้ยงและการผลิตกระต่ายซึ่งเป็น สัตว์ ของ สาขาสัตวศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยในครั้งนี้ ก็นับว่า นักเรียนโรงเรียนบ้านน้ำภูโชคดีเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาก็ได้รับความอนุเคราะห์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยคณะนักศึกษาสาขา สาธารณสุขศาสตร์ก็เดินทางมาอบรมเกี่ยวกับสุขภาพ อนามัยให้กับลูกนักเรียนนี่ถือว่าเป็นความโชคดีโรงเรียนบ้านน้ำภูที่ได้รับความอนุเคราะห์จากทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยเป็นอย่างดียิ่งสิ่งใดที่ โรงเรียนบ้านน้ำภู มีโอกาสจะดูแลช่วยเหลือมหาวิทยาลัยเราก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเราจะให้ความร่วมมือกับโครงการของมหาวิทยาลัยทุกโครงการถ้าหากว่ามหาวิทยาลัย มีความต้องการที่จะให้เราได้ ให้ความร่วมมือซึ่งขณะนี้นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยก็ เดินทางมาฝึกประสบการณ์ที่โรงเรียนบ้านน้ำภู เป็นจำนวนมากเช่นกันครับทั้ง สาขาภาษาอังกฤษวิทยาศาสตร์นะครับก็ ยังไงก็แล้วแต่วันนี้ลูกนักเรียนระดับประถมมัธยมศึกษา ปีที่ 1จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3คงจะ ได้รับความรู้ซึ่งเป็นสิ่งแปลกใหม่เพื่อเราจะได้นำไป ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของพวกเราเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อ